ความงอนเกลี้ยวกล่อมของมัน มันออกอ้ายมันออกไม่ได้ลูก มันออกไม่ได้ มันออกไม่ได้แล้ว มันออกไม่ได้ มันพยายาม ยาย ยาย ยายมา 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 เออ มันออกไม่ได้ มึงก็กูเนี่ย มันออกไม่ได้ มึงตูมันก็สองนะ อ๋อ อีสากก็ออกไปเพราะอีสาก อย่ากัดกันลูก อย่ากัดกัน อย่ากัดกัน มันออกมาได้
No, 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 no.
สากก็ออกไม่ได้ลูก สากก็ออกไม่ได้ โอ้ย มันเอาหัวออกไปติดหมดเลย มันออกไม่ได้ พี่น้อง มาแล้วพี่น้อง คอลเลกชันแรกของวุ่นวายสตอรี่ ตั้งแต่เฮ็ดช่องมา 1 ปี ตอนนี้เรามีเสื้อคอลเลกชันแรกของวุ่นวายสตอรี่แล้วทุกคน ว้าว เป็นเสื้อคอลเลกชันนะครับ ผลิตจากผ้าคัตตอนแท้ 100% ใส่สบาย ระบายอากาศดีมากนะครับทุกคน มีข้าวสาก ข้าวเหนียว ข้าวสวย ข้าวเจ้านะครับ คอลเลกชันแรกจะมีทั้งหมดด้วยกันถึง 2 สี จะเป็นสีขาวที่คุณยายใส่แบบนี้ แล้วก็เป็นสีดำแบบนี้ เป็นคัตตอนแท้ 100% เหมือนกัน ใส่สบายมากเลยอะทุกคน เก่งเป็นคนออกแบบเอง ให้มันใส่ง่าย ใส่สบาย ใส่ได้ทุกวาระโอกาส ไปวัด ไปทำบุญ ไปทำงาน ใส่ได้หมดนะครับทุกคน สามารถเป็นเจ้าของได้ที่ LINE แอดอีสากนะครับ ใครที่ได้เสื้อแล้วอย่าลืมเอาเสื้อสวยๆ มาแต่งตัวอวดกันได้ที่กลุ่มข้าวเจ้าหมากวนตีนกลุ่มนี้ ปิ๊ง มาอวดกันเยอะๆนะครับทุกคน LINE แอดอีสาน 290 บาท มีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วย ไปดูคลิปกันเถอะ ยายมาบอกเลยว่า เสียงอะไร ไม่เห็นหยัง
มันพยายามจะปีนกำแพงนะพ่อ พยายามจะปีนรั้วนะ หนูเห็นนะ สากรู้สากเห็นนะ สากรู้สากเห็นหมดซุอย่างนะพ่อ
ใช่ไหมลูก น้องพยายามจะปีนกำแพงบ้านใช่ไหม พูดกับพ่อ บอกพ่อมา ถ้าใช่พ่อจะจัดการมัน
มันต้องมาทำตาเป็นนางกระสือ ใช่ ใช่พ่อเนี่ย มันทำตาเป็นนางกระสือ เมื่อกี้หนูพยายามเนี่ย หนูเห็นนะพ่อ หนูเห็น หนูเห็นมันโดดมันปีนนะพ่อ มันโดดมันปีน นี่อย่างนี้เมื่อกี้เนี่ย โอ้ สิเป็นอีนางน้อง ใช่ ใช่ นี่มันเห็นพ่อ แล้วมาหาใส่ร้ายเสียงถูก
เออ
มาข้าวเหนียวยายเมื่อกี้นี่ ใช่ ใช่ มาข้าวเหนียวยาย มาข้าวเหนียวมันปีนนะยาย มาจัดการมันเลยยาย มาจัดการมันเลยยาย มาจัดการมันเลย
ยายมาจัดการบ้านหนีแม่
เหนียวไม่ได้ทำอ่ะ เหนียวนั่งอยู่เฉยๆ
มาข้าวเหนียวก็เห็นยาย ใช่ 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 จัดการมัน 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 มาข้าวเหนียวนะ มาข้าวเหนียว อย่ามาใส่ร้ายเรื่อง
อ้าว บางทีก็เว้านำเขา เออ
จัดการมันเลยยาย จัดการมันเลยยาย ใช่ หนูเห็นมันปีนนะยาย หนูน่ะเรียบร้อยก็อย่างนี้ หนูบอกมันว่าอย่าปีน อย่าปีนนะ กูสิรับบทเป็นอีนางฟองกูสิรับบทเป็นอีนางฟองเดี๋ยวมึงเด้อมึงตายปะคนเดียวมึงตายปะคนเดียว
แต่ มันมีรอยใช่ไหมมันมีรอยปีนใช่ไหมมันมีรอยปีนใช่ไหมไหนเอ้าบอกเขาเจ้าขึ้นไปอยู่ข้างนอก โอ้ถึงว่า เจ้าขึ้นไปอยู่ข้างนอกวะ เออบอกเขาเจ้าขึ้นไปอยู่ข้างนอกได้เหรอ บอกเขาเจ้านั่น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 ถึงว่ามันอยากออกนะ นั่นนั่นนั่นเห็นมั้ยนะ ถึงว่าโอ้ยเหนียวเห็นแล้วพ่อเดี๋ยวออกไปข้างนอกนั่นเดี๋ยวก็จะออกไปด้วยนะเดี๋ยวก็จะออกไปด้วย นั่นโอ้ย นั่นนั่นนั่น
อุ้ยไอ้ยายยายสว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 ย
ยายโอ้ย หัวติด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  หัวติด มันไม่ต้องพยายามจะออกลูกไม่ต้องพยายามไม่ต้องพยายามไม่ต้องพยายาม
กลับเข้ามานะกลับเข้ามานะกลับเข้ามากลับเข้ามา
โอ้ยหัวมันติด หัวมันติดแล้วหัวมันติดแล้วหัวมันติดแล้วโอ้ยอีสวยอีสวยมันดึงลูก อีสวยมันดึงลูกอีสวยมันดึงลูกมาแม่ดูแม่ดูอีสวยมันดึงลูกมา หัวติดแล้วพระเจ้า ลูกมึงหัวติดแล้วนะ กลับเข้ามาเดี๋ยวนี้
ซอกอยากออกไปน้ำน้อยซอกอยากออกไปน้ำโอ้ย
โอ้ยนั่นติดอีกแล้ว หัวลูกมึงก็ติด นั่นแม่มันไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้ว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 
โอ้ยโอ้ยนั่นนั่นนั่นมานั่น
พี่พ่อเมื่อกี้ซอกอยากจังสีละซอกอยากจังสีละเมื่อกี้ซอกอยากจังสีละ
โอ้ยว้าวโอ้ยว้าวว้าว ว้าว โอ้มันโดด มันตะกุยตรงนี้มันก็ออกไม่ได้ ตะกุยกระจกมันออกไม่ได้ลูกมันออกไม่ได้ อีสาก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 ไม่ออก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  ไม่เอา นั่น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 
ให้ออกไปน้ำเดียวออกไปน้ำเดียวยายออกไปน้ำเดียวแล้วออกไปน้ำเดียวแล้วแล้วยายแล้วแล้วหนูให้5 บาทแล้วยายแล้วขอเดียวเดียวเล็กหนูสิตั้งใจเร็วเร็วเร็วยายเร็วเร็วเร็วยายเร็ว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 
ปะเขาเจ้ามึงกับมาแลนล่อเขาอยู่นี่ปะคุกเคเด้นั่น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  ยายมันฟังนี่แม่แม่ฟังเขามาฟังเขามา เนี่ยปะเขาเจ้ามันเลียนล่อเขานะ เนี่ย เจ้าเขาไปแล้วลูกไหนดูเขาเจ้าอยู่ตรงนู้น ไปแล้วมันไปแล้วแม่ หายแล้ว เจ้า เจ้า มันจะออกเนี่ยเนี่ยมันจะออกไม่ออกเลยไม่ออกแม่ เจ้าไอ้เจ้า ยายเจ้าเบิ้งดูดิ ไปแล้ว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 มันกวนตีนนี่มันกวนตีนเขา
ไปแล้ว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 
เขาเจ้าก็ได้ออกคนเดียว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  มันมายืนล่อเขาแม่มันกวนตีนมันกวนตีนกูมาบอก มันกวนตีนเขา มันกวนตีนเขาอีหลีมันเขาเจ้าน่ะ
Nope. Nope.
มันมากวนตีนเขามันมายืนล่อเขาน่ะมันไปใส่แล้ว ไปใส่แล้วโอ้ยหัวติดอีกแล้วหัวติดอีกแล้ว หัวติดอีกแล้ว เอาอีกแล้วเดี๋ยวแม่เบิ่งด้วยความโง่ความโง่ ความโง่อันเกรี้ยวกราดของมัน มันออก มันออกไม่ได้ลูกมันออกไม่ได้มันออกไม่ได้แล้วมันออกไม่ได้มันพยายามใหญ่ใหญ่ใหญ่มาใหญ่มาใหญ่มา มันออกไม่ได้มึงกับกูเนี่ยมันออกไม่ได้มันตูมันก็ซ่องนะโอ้ยอีสากก็ออกไปเพราะอีสาก อย่ากัดกันลูกอย่ากัดกันอย่ากัดกัน มันออกมาได้
No, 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 no.
สากก็ออกไม่ได้ลูกสากก็ออกไม่ได้โอ้ยมันเอาหัวออกไปติดหมดเลยมันออกมาได้ มันออกมาได้มันออกมาได้มันต้องพยายามแล้ว มันออกไม่ได้ทุกตัวเลยบอกเขาเจ้ามันแรงมันหลอกเขานะแม่หลายรอบแล้วมันออกไม่ได้สามตัวก็ห้ามออกก็สัก ใช่บอกเขาเจ้าไม่แรงมันหลอกเขานะลูกกลับเข้ามากลับเข้ามาทั้งแม่ทั้งลูกมาดิทั้งแม่ทั้งลูก ทั้งแม่ทั้งลูกกลับเข้ามา กลับเข้ามาแม่ มันออกไม่ได้